อย่าง โดยตรงไปตรงมาก็คือเวลาขายอะไม่ได้ขายแบบถ่ายรูปแล้วขายแล้วบอกว่าไม่ตรงปกคือเห็นชัดเจนบอกรุ่นบอกทุกอย่างอย่างเรียบร้อยแล้วมันเป็นการขายแบบบิดประมูลดังนั้นคือคนที่ซื้อไปอ่ะคือคือต้องยอมรับในสภาพและเงื่อนไขต่างๆแล้วก็สู้กันในราคานั้นไปทีนี้มันเกิดการที่แบบลูกค้าได้ของไปแล้วไม่ชอบก็เลยนำมาให้นำมากลับมาคืนการนำกลับมาคืนเนี่ยคือไม่ได้ขายคืนแต่เป็นการนำมาฝากขายต่อประมูลใหม่แต่ทีนี้มันเป็นการที่แบบว่าวันนั้นอ่ะได้น่ะไลฟ์อยู่
ประมูล
คือได้เวลาไลฟ์แล้วได้ไลฟ์ห้าชั่วโมงแต่คนที่ไปรับของก็คือเป็นเลขาวันนั้นลูกค้าเอาของมาคืนได้ที่หน้าบ้าน เลยแล้วทีเนี้ยคือกว่าที่เลขาจะแบบบอกได้อ่ะมันห้าชั่วโมงแล้วเวลาพอเราไลฟ์จบอ่ะทุกคนก็รีบเก็บของกลับบ้านไปก็เลยไม่ได้สื่อสารกันพอไม่ได้สื่อสารกันอ่ะของมันก็เลยค้างสต็อกค้างสต็อกอยู่สามเดือนได้ไม่รู้ว่าของมันค้างอยู่ที่บ้านได้นั่นแหละดังนั้นคือได้เพิ่งมาเจอของค้างที่บ้านได้ประมาณสามเดือนแล้วก็ตกใจว่าอันนี้ของของใครของของเพื่อนหรือเปล่าของของเพื่อนได้ที่เอามาขายหรือเปล่าว่าไม่ใช่แล้วก็น้องอีกคนนึงก็บอกอ๋อลูกค้ามาฝากอ้าวลูกค้ามาฝากตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เราฝากมาฝากแต่ตุลาอ้าวแล้วฝากแต่ตุลาแล้วมีของอยู่ตรงนี้ งั้นลูกค้าให้ลูกค้าให้ทำยังไงเอาลูกค้าฝากขายลูกค้าฝากบิดโอเคแล้วก็เอาไปให้เพื่อนบิดให้พอเพื่อนบิดให้มันก็ไม่ได้ราคาเพราะว่ามันนานแล้วแล้วก็มันเป็นสินค้าเป็นปีลึก พอมันปีลึกเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกผิดเราพยายามที่จะทำให้ให้มันได้แบบราคาให้มันดีที่สุดแล้วก็เอาไปเอาไปขายให้ลูกค้าแล้วก็ซื้อนะคะแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอะค่ะก็ไปขายให้ลูกค้าแล้วก็ ให้มันขอขอขอเพื่อนให้มันได้ราคาให้มันได้มากที่สุดจริงๆแล้วราคามันมันมันไม่ได้มากเพราะว่ามันด้วยรุ่นของกระเป๋าด้วยด้วยสภาพของกระเป๋าด้วยอะไรแบบนี้ด้วยดังนั้นคือทีเนี้ยข้อ ข้อที่เราแบบว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราแบบว่า ไม่ชัดเจนก็คือไม่จริงใจก็คือแชทมันหาย แชทมันหายเพราะว่าไลน์พรีเมียมเนี่ยถ้าถ้าไลน์มันไม่พรีเมียมเนี่ยแชทมันจะหายไปอัตโนมัติเป็นทุกคนในหนึ่งเดือนนั่นแหละเราติดต่อลูกค้าไม่ได้พอติดต่อลูกค้าไม่ได้ได้ก็ไม่สามารถที่จะแบบติดต่อลูกค้าเอาเงินให้ลูกค้าได้ได้ก็รู้สึกว่าอ่ะลูกค้าไม่ติดต่อมาได้ก็เลยแบบรอลูกค้าติดต่อมาอืมทีนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นเพราะว่าได้ไม่ได้ขายแบรนด์เนมเป็นกิจจลักษณะ นั่นแหละดังนั้นก็คือพอเราก็รอลูกค้าติดต่อมาแล้วก็ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นไปมันก็รอไปอีกสามเดือน ลูกค้าติดต่อมาอีกทีนึงลูกค้าก็ด่าได้แล้ว ลูกค้าพอลูกค้าด่าได้เสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็เออไม่สบายใจแล้วเราก็เลยอยากจะไปตามของให้ลูกค้าคืน มากกว่าที่จะแบบขายของให้ลูกค้าทีนี้ของอ่ะมันตามไม่ได้เราก็เลยแบบเราก็เลยบอกลูกค้าว่าอ่าเราเนี่ยไปขายของให้ลูกค้าแล้วนะแล้วเราก็ยินดีที่จะเนี่ยขายได้มากที่สุดได้เท่านี้แล้วก็เราจะโอนเงินให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่รับ พอลูกค้าไม่รับเสร็จปุ๊บลูกค้าบอกว่าอยากอยากจะได้เงินที่แบบเอ่อเต็มจำนวนพอเต็มจำนวนสมมติเราก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสินค้ามันมันมันเกิดการขายเป็นมือหนึ่งมือสองมือสามแล้วแล้วก็สินค้ามันแบบ เอ่อมัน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 เป็นการประมูลไปแล้วเป็นการประมูลที่สูงราคาอะไรแบบนี้เราพยายามที่จะแบบคุยด้วยความยืดหยุ่นกันแล้วก็พยายามเคลียร์แล้วแต่ลูกค้าเลือกที่จะใช้กฎหมายในการในการพูดคุยกันก็ไม่เป็นไรดังนั้นก็คือเราก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายที่จะแบบต่อรองกันค่ะ
เราได้ส่งหลักฐานที่เราขายให้ลูกค้าดูไหมคะว่าเราขายจริงๆนะไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะได้ส่งให้ดูค่ะใช่
ไม่งั้นถามก่อนตลอดเวลาที่ตุลาตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนเขาได้ติดต่อมาไหมอ่ะ
ไม่เลยค่ะ
ก็ติดต่อมามกราคมกุมภามีนาไปเดือน
ใช่ค่ะตั้งแต่เอากระเป๋ามาให้ตั้งแต่ตุลาติดต่อมาอีกทีหนึ่งคือเมษา
มีนาเมษา
เมษาเลย
ก็คือผ่านหกเดือนก็คือสามเดือนหลังสามเดือนหลัง
ใช่ ใช่
เราไม่ถามเขาหรอกว่าทำไมถึงไม่ติดไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเอากระเป๋ามาฝากให้แล้วนะเพราะถ้ามันหายไปเดือนสองเดือนมันต้องมีความเอง
ใช่คือนั่นแหละคือประเด็นคือลูกค้ารู้จักหน้าบ้านเส้นด้ายถ้าลูกค้ามาตามที่หน้าบ้านแล้วกดออดแล้วเส้นด้ายไม่เปิดให้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง หรือว่าลูกค้าแบบว่าโพสหาเส้นด้าย เพราะลูกค้ามีทั้ง ดี เอ็ม มีทั้ง Facebook เส้นด้ายเส้นด้ายเป็นคนสาธารณะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ได้ไม่สามารถหาลูกค้าเจอได้เพราะว่าได้มีแค่ ไลน์ แอดของลูกค้าซึ่ง ไลน์ แอดลูกค้าไม่ใช่ชื่อจริงของลูกค้าด้วยเพราะว่าข้อมูลมันถูกลบอัตโนมัตินั่นแหละอันนี้คือเป็นอันเนี้ยอันเนี้ยได้ไม่ได้โทษลูกค้าว่าลูกค้าแบบว่า ผิดนั้นได้ก็เป็นได้ก็ผิดส่วนหนึ่งได้ขอโทษลูกค้าแล้ววันนั้นที่ได้ติดต่อกลับได้ขอโทษลูกค้าได้คุยอย่างประนีประนอมและได้ก็คุยอย่างดีแต่ว่าลูกค้าเลือกที่จะใช้กฎหมายในการที่จะพูดคุยกันในการที่จะที่จะต่อรองไม่เป็นไรค่ะงั้นเราก็ เข้าสู่กระบวนการกฎหมายได้เชื่อว่า เอ่อได้ทำธุรกิจมาได้ได้ไม่ได้ได้ได้มีความจริงใจต่อลูกค้าได้ไม่สามารถที่จะ ฉ้อโกงหรือว่าคดโกงลูกค้าในจำนวนเงินแค่นี้ได้
ได้ยืนยันว่าระหว่างหกเดือนตลอดมาลูกค้าไม่ได้ติดต่อมาเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของการขายกระเป๋าของเราเลยของเขาเลย
ใช่ค่ะใช่
แต่แต่ว่าไม่มีข่าวว่าได้บอกว่าทำโทรศัพท์หายหรือว่าอะไร
ไม่ให้ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มีโทรศัพท์หายไม่มีการไม่มีไม่มีโทรศัพท์หายแถมมีข่าวปลอมว่า
อืม
ได้ไปบอกให้ทางร้านหากระเป๋าเทียมเพื่อให้มันเหมือนกันเอามาย้อมแมวให้ลูกค้าอีกไม่มีคนอย่างได้คือตรงไปตรงมาที่สุดไม่มีค่ะ
อ่า อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่คือคือพอลูกค้าด่าปุ๊บคนอย่างคนอย่างได้อะคือได้ไม่โอเคแล้วพอได้โดนด่าเสร็จปุ๊บได้ก็รู้สึกว่า ได้อะพยายามที่จะให้ผลประโยชน์ลูกค้ามากที่สุดเพราะว่ากระเป๋ามันขายไม่ได้ราคา ได้พยายามที่จะไปขอให้มันได้ราคาให้ได้มากที่สุดเพื่อนก็ช่วย ได้ทำมาแล้วแต่ทีนี้ลูกค้าด่าได้ได้ก็ไม่ไม่ไม่โอเคที่จะขายของให้แล้วได้ก็เลย อยากจะไปหากระเป๋ามาคืนได้ก็จะเอาเงินเนี้ยกลับไปซื้อกระเป๋าคืนต่อให้มันซื้อมากมากกว่าแสนห้าก็ตาม แต่ทีนี้กระเป๋ามันหาคืนไม่ได้ได้ก็เลยมาบอกลูกค้าว่าได้ขายกระเป๋าได้เท่านี้นะอะไรแบบนี้แต่ลูกค้าไม่รับเงินส่วนนี้
อืมอืมอืม อืม
ลูกค้าอยากอยากอยากจะได้เงินเต็ม
อืม
ซึ่งการจะได้เงินเต็มเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าขนาดเราไปซื้อชาแนลเดินออกจากช็อปยังไม่ได้แกะป้ายเลยเอามาขายต่อยังหายไปเลยหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมตอนที่ได้คุยกับเขาเดือนเมษาได้ถามเขาไหมว่าทำไมระยะเวลาหกเดือนทำไมถึงไม่ติดต่อกลับมาว่าทำไมถึงไม่เอากระเป๋าตัวเองกระเป๋าเขาออกมาขายสักที
อันนี้ไม่ได้คุยเลยค่ะ เพราะว่าตอนพอพอเขาแชทมาได้เพิ่งเห็นแชทใช่ไหมคะ ได้ก็เลยพิมพ์กลับไปบอกว่า โหลูกค้าได้เพิ่งเห็นแชทแชทส่วนอื่นหายไปหมดเลยค่ะ ใบเนี้ยอยู่ในชั้นศาลที่จะให้ศาลดูว่า
อืม
แชทมันหายไปจริงๆ
อืม
แชทมันหายไปหมดเลย แล้วไม่ได้หายเพียงแค่ลูกค้าท่านนี้ท่านเดียว หายทุกคน top spender ของได้ที่ซื้อเป็นสิบล้านห้าล้านก็หายหมด เพราะว่าแชทมันจะหายทุกคนจริงๆค่ะ
อืม
อืม
แล้วตอนที่เรามาฝากขายเขาได้บอกไหมคะว่าต้องการราคากระเป๋าประมาณเท่านี้
ไม่ได้พูดค่ะ
แค่ฝากอย่างเดียว
ถูกต้อง คือหมายถึงว่าได้เท่าไหร่ก็เอาอะไรแบบนี้ค่ะ
เขามันมีหลักฐานไงมันได้เท่าไหร่ก็เอาแต่แสนห้าเพราะมันได้ไม่ถึงมันได้แสนสองป่ะที่เราขายได้จริงๆแล้วอ่ะ
เราขายได้จริงๆคือแสนห้าค่ะ
ถ้าราคากระเป๋าประมาณสามแสน
ราคากระเป๋าที่ลูกค้าบิดไปได้สู้ราคาไปได้คือสองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท
อ่ะ อ่ะใช่ที่ขายได้แสนห้า
ใช่ ใช่ แต่ทีนี้ขายขายในตลาดคือขายได้แสนห้าแต่จริงๆ ราคาที่เราเอาลองบิดดูแล้วอ่ะมันบิดได้แค่แสนเดียว
อืม
ซึ่งพอมันบิดได้แค่แสนเดียวอ่ะ เรารู้สึกว่าลูกค้าขาดทุนเยอะ เราไม่ขายเราไม่ปล่อยดีกว่า เราก็เห็นใจลูกค้า เราก็เลยเอาไปขายกับกับเพื่อนอีกร้านหนึ่งแบบช่วยหน่อย ตอนแรกได้นะขอเพื่อนบอกว่าขอสองแสนนะ
อืม
เพื่อนว่าไม่ได้จริงๆ ด้วยกระเป๋ากระเป๋ามันปีลึกมันเก่าแล้วด้วย แล้วไซส์ด้วยแล้วสีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาฟ้องเราก่อนในข้อหา
ชอบยักยอก
อ่ะและเราฟ้องเขากลับในข้อหาหมิ่นประมาท
หมิ่นประมาท
อืม
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนทุกคนเข้าใจว่า
โอ้โห
เส้นด้ายยักยอกและฉ้อโกงเพจทุกเพจลงข่าวว่าเส้นด้ายยักยอก เส้นด้ายฉ้อโกง ซึ่งได้ฉ้อโกงอะไรได้ไม่ได้ไปเอากระเป๋าเข้ามา ได้ไม่ได้ไปหยิบเอากระเป๋าเข้ามา แล้วเอาไปขาย เขาเอากระเป๋าของเขามาให้ได้ที่บ้าน เพื่อให้ได้ฝากขาย แล้วได้ไม่ได้ขายได้ไม่รู้ว่ากระเป๋าอยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดว่าได้ขายกระเป๋าตั้งแต่วันแรก แล้วได้ไม่ให้เงินเขา นั่นคือได้ยักยอกและได้ฉ้อโกง แต่กระเป๋าได้อยู่ที่บ้าน ตั้งแต่แรกจนสามเดือน ได้ถึงมาเห็นของ แล้วได้ทำการซื้อขายทำการขายกระเป๋า แล้วพอจะติดต่อกลับได้ติดต่อกลับไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่เป็นคนสาธารณะเหมือนได้ ถ้าเขาติดต่อกลับมาภายในณตอนนั้นได้ก็คงจะชำระเงินให้เขาเรียบร้อยแล้ว
อืมอันนี้ตั้งแต่ครั้งแรกงานเมื่อไหร่ครับผม
เอ่อน่าจะประมาณ น่าจะประมาณวันที่สิบห้ากรกฎาคมค่ะ
อืม
ใช่คือในตอนนี้คือถ้าเป็นกระบวนการด้านกฎหมายก็คือได้ก็ยินดีที่จะเข้ากระบวนการด้านกฎหมายแล้วก็มีหลักฐานที่จะชี้แจงทางศาลว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะฉ้อโกงหรือยักยอกใดๆเลย เราทำตามกระบวนการต่างๆและรับผิดชอบในหน้าที่ที่เป็นแม่ค้าอย่างดีที่สุดซึ่งได้ก็ต้องบอกตามตรงว่าได้ไม่ใช่แม่ค้าแบรนด์เนมหรือว่าเป็นร้านค้าที่ มืออาชีพคือได้เป็นแค่คนได้เริ่มต้นคือได้เป็นคนที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเยอะแล้วก็มาปล่อยกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองของตัวเองจนมันขายดีแล้วเพื่อนก็มาฝากขายแค่นั้นเองไม่ได้ทำเป็นกิจละเป็นกิจจลักษณะแค่นั้นค่ะ
เอออ่ะถัดไปเรื่องหนึ่งมรสุมหมดเรื่องเพื่อนยังไงบ้างแก๊งเพื่อนเรา
อืม
กุ้งสีแตกยังไง
กรุงศรีแตกกรุง
เออ
กรุงศรีแตกตอนไหนยังยังยังไม่รู้เลย
อ่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ยัง ยังงงอยู่เลยว่ากรุงศรีแตกตอนไหนก็พอเห็นปุ๊บก็เลยถามกันนั่งนั่งกันอยู่สามคนกินข้าวกันอยู่
เออ
กรุงศรีแตกตอนไหนวะ กรุงศรีคืออะไร
เออ
คืออย่างนี้ค่ะคือเราไม่ได้ใช้คำว่าทะเลาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่ได้ถามไถ่กันเลยว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น คือใช้คำว่า ผิดหวังมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดถามไถ่กันสักหน่อยหรือว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะ มึงผิดอย่างนี้นะ แล้วไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เสียใจเลยแต่อันนี้คือไม่มีการถามไถ่ไม่มีการพูดถึง ไม่กี่วันเราเพิ่งคุยกันเรื่องส่วนตัวกันอยู่เลย แต่ ออกไลน์แบบว่า ทิ้งทิ้งเรือ ทิ้งเรือให้ล่ม อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยคือคือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันทำให้ได้รู้สึกว่าเอ่อ คำว่าเพื่อนอ่ะมันมันสำคัญกับได้มากๆจริงๆเพราะว่าได้เป็นคนเซนซิทีฟเรื่องนี้ ทุกคนน่าจะเคยเห็นได้เวลาเวลาเวลาเพื่อนมีปัญหาได้จะออกตัวแรงมากแล้วได้จะไม่แคร์ภาพลักษณ์อะไรใดๆเลยแต่ ถ้าพอพอได้เจอเรื่องแบบนี้ปุ๊บมันได้จะ sensitive มากได้ได้เจอเรื่องดราม่ามันหนักหนาแค่ไหนตลอดระยะระยะเวลาสิบปีได้แบบอยู่ในวงการมาได้ไม่เคยร้องไห้ ได้ไม่เคยดราม่าได้ไม่เคยแบบร้องไห้ฮือขนาดนี้แต่เรื่องเนี้ยคือแบบ มันมัน hurt มากจริงๆแต่ไม่เป็นไรมันมันผ่านมาแล้วก็มันทำให้ได้รู้ว่า คำว่าเพื่อนเนี่ยเราไม่สามารถเรียกได้กับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดกับเรา ว่าเป็นเพื่อน
เราสะเทือนใจคำไหนของน้ำอ่ะพูดเลยที่วันนั้นได้ยินสัมภาษณ์แล้วเราร้องไห้
สะเทือนใจคำว่า คำนี้เลยคือ เราเตือนเขาแล้ว เราดีขึ้นแต่เขาแย่ลง
อืม
คำนี้เลย
อืม
คือ หนูหันไปถามเพื่อนสองคนว่า กูแย่ลงเหรอวะ เพื่อนทั้งสองคนก็บอกว่าไม่ เพราะว่าทุกครั้งที่เพื่อนเตือน ได้นำมาปรับปรุงแล้วแล้วได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆก็คือ สังเกตดูว่าดราม่าที่ผ่านมากับดราม่ากระเป๋าได้แทบจะไม่ตอบโต้อะไรเลยปกติได้จะตอบโต้ได้จะแบบเป็นฟืนเป็นไฟขนาดได้โดนเพจปั่นขนาดไหนต้องได้ต้องออกมาเล่าได้ต้องออกมาชี้แจงได้ต้องออกมาฟาดฟันแล้วแต่ว่า ได้นิ่งแล้วก็ได้ได้แบบ ได้ค่อนข้างที่จะฟังเพื่อนมากขึ้นอืมค่ะ
อันนี้ยอมรับว่าคือแค่ เคืองไม่ได้โกรธหรือไม่ได้แตกหัก
คือ ผิดหวังเสียใจ แล้วก็ ก็คงก็คง ก็คง ไม่ เรียกว่าแตกหักไหมก็คงก็คงไม่ยุ่งค่ะ
ไม่ยุ่งก็คือ
ก็คงไม่ยุ่งเลย
ถ้ามาถ้ามองในสถานที่ที่ตัดความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนี้เลย
เอาหนูบล็อกไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็คือไม่มีการพูดคุย หลังจากที่เราร้องไห้เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ถาม
ตอนตอนแรกก็กะว่าจะส่งไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราทะเลาะกันตอนไหน เราเราเราไม่โอเคกันเมื่อไหร่ มึงไม่โอเคกับกูตอนไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าพอคิด สักพักทบทวนแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นแล้วก็ ไม่มีประโยชน์
อืม
คือถ้าเป็นถ้าเกิดแบบ คนเราอะ คำว่าเพื่อนกันต่อให้ไม่สนิทกันก็ตามเราไม่ได้เราไม่ได้แบบทำร้ายกันและกัน เราไม่ควรที่จะพูดจาทับถมหรือว่า พาทัวร์มาลงเพื่อน ที่เคยเป็นเพื่อนกันนะคะ
อืม อ่ะแล้วอย่างบูมกับไมค์เขาว่ายังไงบ้างเพื่อนในกลุ่มสีของเรา
ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเขาก็ให้กำลังใจก็อย่างที่ที่คนเห็นค่ะ และเพื่อนหลายๆคนก็ออกมาออกออกมาให้กำลังใจ
อืม
ในเรื่องนี้
แต่เพื่อนสองคนเพื่อนเขาอยากเป็นกาวใจให้เรามันคิดว่ามันจะมีโอกาสไหมหรือว่าต้องรอเวลา
อืมกาวใจไหม คงคงไม่ค่ะคงไม่คงคงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเลย
ไปอย่างนี้ก็คือ อ่ะพี่
อยู่ใครอยู่มันดีกว่าค่ะ
อ่ะไม่พี่ถามตรงคือตัดน้ำออกจากชีวิตตอนสอนอเลย
ก็คงอยู่ใครอยู่มันดีกว่าเพราะว่าเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแบบสะเทือนใจค่อนข้างที่จะแบบว่า อันตราย
อืมทำไมถึงอันตรายคือยังไง
ไม่รู้สิคะก็คือแบบว่า
เรามองยังไงเรามองยังไงเมื่อกี้ที่เราพูดว่าอันตรายบูมมองจากกรณีที่มันเกิดขึ้นมาวันนี้มันตกตะกอน
พี่จะไว้ใจได้เหรอคะ พี่จะไว้ใจคนอย่างนี้ได้เหรอ
ยังไงอะมันเป็นยังไงอะ
มันมันรู้สึกยังไง
มันอ้าว
หมายถึงว่าเราเรามาจากการที่เรารู้สึกว่านั่งถามตัวเอง
อ่า
เออกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เราให้ใจแบบเต็มร้อยเต็มร้อยกับคนคนหนึ่ง เรายังไม่เคยคิดเลยว่าแบบคิดร้ายหรือว่าคิดไม่ดีหรือว่าแบบอะไรไงเราเต็มที่มากๆแต่วันหนึ่งเราเรามาเจออะไรแบบเนี้ยเราใจมันพังไปแล้วอ่ะพี่คิดว่าเราจะแบบ เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเราจะแบบไว้ใจได้อีกรอบได้ไหมอ่ะมันก็เหมือนความสัมพันธ์ของครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ของแบบคู่รักกันละค่ะเหมือนกัน เราจะไว้ใจได้ไหมเราก็ไม่กล้าไว้ใจแล้ว
เออ
เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะโดน โดนแทงวันไหนเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะพูดอะไรผิดไปแล้วเขาจะโกรธเราเมื่อไหร่เราไม่รู้เลยว่าคน คนยังแบบนี้จะจะไม่พอใจเราตอนไหนอะไรแบบเนี้ยเราอยู่แบบนี้เราสบายใจกว่าเราอยู่กับคนที่ พูดจากันรู้เรื่องเราอยู่กับคนที่ศีลเสมอกันเราอยู่กับคนที่ energy เหมือนกันดีกว่าค่ะ
อ่ะแล้วเวลาทำงานก็ต้องเจอกันไงเพราะว่าสายงานมันค่อนข้างคล้ายกัน
เจอกันได้ค่ะเจอกันได้
แล้วทำงานร่วมกัน
ทำได้ค่ะทำได้ปกติค่ะ
เออ
ทำงานได้ปกติอืม
อ่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
ความ <laughs> ความรักตอนนี้คือตอนนี้โสดสนิท งงไหม
งง
ตอนนี้ตอนตอนนี้โสดสนิทเลย
โสดนานหรือยังคะ
โสดโสดโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่แบบรอบนี้คือเป็นโสดที่แบบโสดที่มีความสุขโสดแบบมีความสุขโสดอยู่กับตัวเองโสดกับการทำงานแล้วก็ตอนนี้งานปัง
เออ
งานปังโอ้โห แบบ มีความสุขไม่ต้องรอแชทใคร ไม่ต้องนอนไม่ต้องแบบโฟกัสใครไม่ต้องแบบไม่ต้องโหยหาไม่เหงา
เออ
ทำงานอยู่กับเพื่อนเพื่อนมาหาเพื่อนมานอนด้วยไม่ต้องรอคนคุยไม่ต้องมีคนคุยไม่ต้องอะไรเลยคือเป็นการโสด
อืมอืม
ที่คือโสดรอบแรกอ่ะคือโสดเรารีบ
อืมอืม
เพราะว่าเรายังไม่เคยอยู่คนเดียว สิบปีเราก็เลยแบบว่ารีบหาคนมาอยู่ด้วยเพราะว่าเราเหงา แต่รอบนี้คือเราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว พอเราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วเราเริ่มรักตัวเองเนี่ยพอรักตัวเองแล้วเป็นไงคะ
สวยผอม
สวยใช่ไหม
อ่า
ผอมลงหกกิโล สวยขึ้นดูแลมีเวลาดูแลตัวเอง
อ่า
อ่าไปทำนู่นทำนี่
อ่า
แล้วก็ออกไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชม แล้วก็มั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแต่งตัวสนุกขึ้นแล้วก็งานก็ดีเพราะว่าพอเราสวยของก็ขายดี
อ่า อ่า
ธุรกิจก็ดีธุรกิจก็ปัง
เออ อ่า
ถ่าย product วันแรกทางมาเลเซียและพนมเปญเห็นก็ติดต่อมาเลย
เออ เออชุดเลย
ชุดเลย
อ่ะแล้วตอนที่ไม่ตอนที่ยังมีแฟนอยู่มันไม่เป็นอย่างนี้เหรอชีวิตอ่ะชีวิตเป็นอะไรอ่ะมันดู
มันไม่เป็น มันอ่อมสมิดะ
เอาทำไมมันมันมันเรางงเหรอหรือว่าไง
เออมันอ่อมสมิดามันโอ้มันอ่อมมันอ่อมมากเลยเพราะว่าพอเราเราหมกมุ่นอยู่กับผู้ชาย
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปวันนี้เราโสดเราโสดเราแซ่บอย่างนี้แล้วพอเราย้อนเข้าไปวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้วันนั้นก็คือเราเราบ้าผู้ชาย
เออ
ค่ะเราบ้าผู้ชายคือเราผู้ชายมาก่อน
เออ
พอเราจะทำงานเนี่ยปุ๊บเรากลัวแบบว่า เวลางานจะไปแย่งเวลาผู้ชาย
อ๋อแล้วเวลาผู้ชายกับเบงาน
ใช่คือพอเราทำงานปุ๊บผู้ชายทำหน้าเราห้อยปุ๊บเราแบบไม่ทำดีกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
เสร็จปุ๊บพอผู้ชายไปปุ๊บนึกฮึกเหิมเลยทีนี้ เราก็ทำงานเลย
เออ เออ
เออทีนี้งานก็ดีตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่มีผู้ชายไม่เป็นไรมีเงินดีกว่า
อืม อืม
เอาเงินเอางานดีกว่าแล้วตอนนี้คือสวยสวยแล้วผู้ชายก็เข้า
เออ
ทั้งผู้ชายเข้าทั้งเงินเข้า happy
แป๊บ มีผู้ชายเข้าเหรอ
ผู้ชายผู้ชาย
โสดแป๊บนึง
ก็เข้ามาแต่ยังไม่เลือกไง
เออ
ยังไม่เลือกตอนนี้คือแบบ
เออ
happy ทุกอย่าง
อ่า
ก่อนหน้านี้คือยังไม่สวยตอนนี้คือสวยแล้วเงินก็เข้าผู้ชายก็เข้าไม่ยังไม่ต้องเลือก
อ่า เออ เออ
ไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องรอแชทไม่ต้องมีคนคุยไม่ต้องรอใครไม่ต้องทำอะไรให้แบบตัวเองแบบเป็นทุกข์นอนคนเดียวได้อยู่คนเดียวได้
ผู้ชายที่เข้ามาเป็นยังไงตอนนี้หมายถึงที่เข้ามาเข้ามาแบบไหนเข้ามาแอลเอหรือว่าเข้ามา
เขาโอ้เข้ามาจริงจังก็มีเข้ามาจริงจังก็มีเข้ามาแอลก็มีเข้ามาทำความรู้จักก็มีเข้ามาเปย์ก็มี
ปกติเราเปย์เขานะ
ปกติเปย์เขามาโดยตลอดพอเปลี่ยนเบอร์เสร็จปุ๊บปั้ง
เอาแล้ว
เรื่องจริง
เออ
ใช้สี่สองห้าสองสองห้ามาตลอดชีวิตเปย์ผู้ชายมาตลอดชีวิตพอเปลี่ยนเบอร์ปึ้ง
เออ เออ
ผู้ชายเปย์
เออ
เรื่องจริง
อ่า
เกือบ broke แล้ว
เออ
เกือบ broke แล้วเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บผู้ชายเปย์
เออ
อันนี้เรื่องจริง ก็นั่นแหละค่ะไม่ได้แบบมาขายความเชื่อนะคะแต่ก็ลองดูถ้าเกิดใครที่เปย์ผู้ชายอยู่ก็ลองเปลี่ยนเบอร์นะคะสองห้าอย่าใช้นะคะใครใช้เป็นผู้หญิงใช้สองห้าเลิกใช้ซะนะคะ เลิกใช้นะคะไปหาใช้สามหก
ไม่มีไม่มีสอง
อ่ะสุดท้ายแล้วเมย์ตั้งแต่ที่ปีได้จนเนี่ยชีวิตเราเป็นไงบ้างมันผ่านมรสุมมา
แม่จะบอกให้ว่า มรสุมมันมาตั้งแต่สองปีที่แล้วจนมาราหูย้ายตอนเนี้ยราหูย้ายเมื่อตอนต้นเดือนพฤษภาชีวิตหนูเพิ่งพลิกเมื่อต้นเดือนพฤษภาทั้งความรักเพิ่งมาพลิกตอนนี้ โอ้โหก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้ก็ราหูย้ายเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ
อ่า อ่าก็คือเส้นด้ายกลับมาแล้ว
เส้นด้ายกลับมาแล้วแล้วตอนนี้เหลือแค่ขึ้นศาลเอาเป็นว่า
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอได้แถลงทีเดียวว่าศาลได้จะแพ้หรือชนะถ้าได้แพ้ได้จะมาบอกเลยได้จะขอโทษลูกค้าแล้วได้ชำระทุกอย่างแบบเสร็จสรรพให้เรียบร้อยได้จะกราบลูกค้าเลยว่าแบบได้แบบชำระช้าแต่ถ้าได้ชนะ เพจที่ตราหน้าว่าสอดอช่อโกงหรือยักยอกหรือไปอะไรต่างๆจะรับผิดชอบสอดออย่างไรคะ
อ๋อ
ฝากคำถามไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะโอ้โหดีมาก เสียงเลย
สวยมาก